รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถิ่นวิถีสุนทรีสำรับรายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านเดินทางออกไปสัมผัสกับเมนูพื้นถิ่นนะครับในแต่ละภูมิภาคกับเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจมากกว่าความอร่อยบนจานอาหารครับวันนี้ผมอยู่กันที่จังหวัดอุทัยธานีครับเราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษครับคุณบดินทร์พัฒน์พุ่มพันธ์วงศ์หรือครูเด่นจากศูนย์วงเดือนอาคมสุรทันศูนย์ฝึกอาชีพราษฎรตามพระราชดำริจังหวัดอุทัยธานีครับว่าแต่ว่าครูเด่นรอเราอยู่ที่ไหนเดี๋ยวตามผมไปพบกันครับ สวัสดีครับครูเด่น
สวัสดีครับพี่โทนี่
โอ้โหยืนยิ้มอยู่ขนาดนี้รอนานไหมครับ
ไม่นานครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
วันนี้มีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างครับเนี่ย
วันนี้ต้องมีอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยมากๆเลยครับ
ครับ
นั่นก็คือเมนูแกงสามรสครับพี่โทนี่
แกงสามรส
เป็นเมนูอาหารโบราณนะครับที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยเป็นการรับประทานในรั้วในวังนะครับจะมีการนำผลไม้นะครับรสเปรี้ยวเช่นมะนาวมะขามรวมถึงสับปะรดด้วยเข้ามาปรุงในแกงนะครับให้เกิดรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้น
ครับ ครับ ฟังดูแล้วอยากจะรู้ลึกไปกว่านี้เลยครับว่าแกงเนี้ยมันจะต้องมีขั้นตอนการทำการปรุงยังไง
ครับ ครับ ครับผมก็เตรียมบุคคลสำคัญอีกหนึ่งคนไว้ให้พี่โทนี่ได้สอบถามเรื่องนี้เลยครับ
แน่นะ
แน่ครับ
ครับ
นั่นก็คือคุณครูโหน่งครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณโหน่งรอเราอยู่เดี๋ยวเราไปพบคุณโหน่งกันเลยเนาะ
ได้ครับผมนำไปเลยครับ
ไปเลยครับเชิญเลยครับพี่โทนี่ ครับเนี่ยครับพี่โทนี่เดี๋ยวเราจะพาไปเจอกันกับคุณครูโหน่งนะครับอ้าว
เอ้า
อ๋อนี่ครับคุณโหน่งเจอตัวพอดีเลย
โอ้สวัสดี
สวัสดีครับพี่โทนี่
ครับมากับสับปะรดด้วย
ครับ อ้าวทำไมครูโหน่งถึงมากับสับปะรดครับเนี่ย
เป็นตัวชูรสในแกงสามรสวันนี้ครับแต่ถ้าพี่โทนี่อยากรู้เรื่องราวมากมายมากกว่านี้เดี๋ยวเด่นฝากให้พี่โทนี่คุยกับคุณโหน่งเนาะ
ได้เลยครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเด่นจะขอสับปะรด กลับไปเตรียมวัตถุดิบเพื่อที่จะแกงสามรสในวันนี้ครับ
สับปะรดไปเตรียม
ห้ามแอบลักกินนะ
ไม่กินครับไม่กินเดี๋ยวเชิญพี่โทนี่คุยกับคุณโหน่งไปก่อนนะครับครับครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณโหน่งครับ แกงสามรสเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงครับคุณโหน่ง
ก็แกงสามรสนะครับเป็นแกงโบราณ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหาทานได้ยาก
ครับ
นะครับแต่ว่าจะมีพระเอกของเราเนี่ยเพื่อเพิ่มรสชาติของแกงสามรสเนี่ยก็คือสับปะรด
สับปะรด
ใช่ครับแล้วก็ตัวเนื้อสัตว์ที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นกุ้งกับหมูสามชั้น
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเครื่องแกงของแกงสามรสเนี่ยที่ไม่เหมือนแกงชนิดอื่นเนี่ยจะมีส่วนผสมทั้งหมด3ตัวนะครับก็คือหอมแดงครับแล้วก็ได้ความเผ็ดร้อนนะครับจากพริกไทยเม็ด
ครับ ยังไงอะไรบ้างครับ ครับ
แล้วก็จะมีป
ปลา
ลาย่างครับบด
เป็นปลาย่างใช่ไหมครับเรื่องของน้ำแกงล่ะครับเคล็ดลับในการเคี่ยวน้ำแกงเนี่ยมันจะต้องมี
ใช่ครับ
เวลาในการจับด้วยไหม
ถ้าให้รสชาติที่เข้มข้นนะครับเราจะใช้เป็นตัวน้ำซุปกระดูกหมู
น้ำซุปกระดูกหมู
ใช่ครับแล้วก็ปรุงรสด้วยตัวสับปะรดในการเคี่ยวนะครับแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ได้ความเผ็ดร้อนจากตัวพริกไทยเม็ดที่เราตำลงไปครับ
ครับ ตอนนี้ยังนึกภาพไม่ออกว่าน้ำแกงมันจะออกมาเป็นรูปแบบลักษณะยังไง
ลักษณะจะเหมือนแกงจืดมากกว่า
อ๋อจะเป็นใสๆ
ใช่ครับจะเป็นความข้นจากการเคี่ยวน้ำจากเคี่ยวน้ำแกงนะครับกับตัวเครื่องแกงของเรารสชาติของแกงสามรสก็หนึ่งเลยก็คือจะได้การเปรี้ยวจากสับปะรด
ครับผม ครับ
มีความหวานความเค็มจากน้ำตาลแล้วก็ความหอมจากเครื่องแกงที่เราตำรวมไปถึงหอมแดงนะครับหอมแดงก็เป็น เอกลักษณ์ของเครื่องแกงชนิดนี้ครับผม
เอาเป็นว่าพลาดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมอย่ากระพริบตาเลยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการปรุงรสคุณโหน่งจะเป็นคนแนะนำนะครับตอนนี้พาเราไปห้องครัวกันดีไหมครับ
ได้เลยครับ ได้เลยครับเชิญเลยครับพี่โทนี่ครับผม
ไปเลยครับ ในช่วงเล่าจานสามรสวันนี้ครับอยากรู้แล้วล่ะว่าส่วนผสมในแกงสามรสมีอะไรบ้าง
เริ่มจากเครื่องแกงก่อนนะครับจะได้ความเผ็ดร้อนจากเม็ดพริกไทยได้ความหอมจากหอมแดงนะครับ
หอมแดง
แล้วก็จะมีกลิ่นของกลิ่นปลาเราจะใช้เป็นปลาย่าง
ป่นมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผมบอกไปแล้วนะครับพระเอกของเราก็คือสับปะรด
สับปะรด
แล้วก็มีเนื้อหมู และก็จะมีกุ้งครับกุ้งทะเลก็ได้ครับกุ้งแชบ๊วยก็ได้แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำปลา
ครับ
แล้วก็ตัวนี้น้ำมันสำหรับผัดครั้งแรกในการเจียวหมู
น้ำมันสำหรับ คราวนี้ถึงเวลาที่เราต้องลงมือทำกันแล้วครับ
เรา เริ่มเลยครับผม ก็เริ่มจากเราโขลกเครื่องแกงก่อนเดี๋ยวเราเริ่มโขลกกับพริกไทยเม็ดก่อน
พริกไทยเม็ดเอ๊ะจะกระเด็นไหมเนาะพริกไทยเม็ดใส่หมดเลยนะครับ
กระเด็นได้นะครับแต่อย่าเข้าตาผมก็พอครับผมเราค่อยๆโขลกนะครับเห็นไหมครับ
<laughs> ต้องละเอียดแค่ไหนครับ
ก็ให้ละเอียดเลยครับเห็นไหมครับพอเราเริ่มโขลกแล้วเนี่ยเราจะได้กลิ่นของตัวเม็ดพริกไทยออกมา
ครับ
พอเราเริ่มโขลกละเอียดแล้วนะครับเราจะเติมตัว
พอได้ไหมครับ
หอมแดงลงไปครับ
หอมแดง
หอมแดงนะครับถ้าพี่โทนี่ไม่สบายเนี่ยทานแกงเนี้ยไปเนี่ยจะหายหวัดเลยครับเพราะว่าเครื่องแกงของเราเนี่ยจะเป็นหอมแดงนะครับ
ครับผม ต้องละเอียดไหมครับ
ละเอียดเลยครับผม พอเริ่มละเอียดนะครับเราจะใส่ ปลาป่นลงไปนะครับปลาย่างป่นนะครับ
ครับ อืม
โอเคครับผมว่าน่าจะได้แล้วเดี๋ยวเราตักพักทิ้งไว้ก่อนนะครับ
ครับ อ่าใส่ในนี้
มีความหอมของหอมแดงนะครับแล้วก็ปลาย่างที่เรา
ครับ
ป่นลงไปนะครับ ครับผม
อันนี้พักไว้ก่อนนะครับ
เราพักไว้นะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะเจียวหมูนะครับ
ครับ
เปิดแก๊ส โอเคครับเดี๋ยวเราเติมน้ำมันลงไปหน่อยนึงครับ
ครับ เติมน้ำมัน
ครับอย่างที่บอกนะครับว่าเนื้อหมูของเราที่เราใช้เนี่ยควรจะมีติดมันหน่อยครับเพื่อที่เวลาเราเจียวเนี่ย
อืม ครับ
น้ำมันของหมูเนี่ยจะได้ออกมานะครับเดี๋ยวเราใส่หมูลงไปเลยครับ
ครับ ได้เลยครับ
นะครับเราก็จะรวนให้ตัวหมูเนี่ยสุกนะครับแล้วก็
ครับ
น้ำมันมันออกมา
อืม
น้ำมันของหมูเจียวนะครับ นี่นะครับเราก็ผัดค่อยๆผัดนะครับให้ตัวหมูเนี่ยมีความเกรียมขึ้นนะครับ
ครับ อืม ต้องให้เหลืองไหมครับ
ให้เหลืองเลยครับให้เหลืองเลยครับจนน้ำมันมันมีน้ำมันบางส่วนออกมาด้วย
ให้เหลืองเลยใช่ไหมครับ อ๋อ
โอเคครับเริ่มเกรียมแล้วเดี๋ยวเราปิดไฟแล้วเราก็พักหมูเอาไว้ก่อน
ครับ ครับ อ๋ออันนี้ต้องพักไว้ก่อน
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันของหมูเนี่ยเอามาผัดกับเครื่องแกงที่เราโขลกเอาไว้
ครับอืม
นะครับ เดี๋ยวผมตักหมูพักเอาไว้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้สะเด็ด น้ำมัน แต่ว่าเราทำนะครับเราจะไม่ให้มันเกรียมจนเกินไปเนาะเพราะว่า
ครับ
เวลาเดี๋ยวเราไปตุ๋นเนี่ย
ครับ
มันจะแข็งเนื้อหมูเราจะแข็ง
อืม
ครับผมเรียบร้อย
เราต้องการหมูที่นุ่ม
ใช่ครับตอนนี้เราได้น้ำมันมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะผัดเครื่องแกง
ละมุนลิ้น ครับ อ่า
เราเริ่มตั้งกระทะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมเติมน้ำมันลงไปหน่อยนึงนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำมันหมูที่เราเจียวนะครับ
เปิดเลยไหม ครับ ครับ ไม่ต้องหมด
ไม่ต้องหมดก็ได้ครับ
ครับเปิดไฟเลยไหมครับ
เปิดไฟเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราเอาพริก
ครับ
เครื่องแกงของเราครับที่เราโขลกเอาไว้
ครับ อืม เครื่องแกงผัดลงไป
ใส่เลย ใช่เลยครับผม
สามารถใส่ได้เลยใช่ไหมครับไม่ต้องรอน้ำมันร้อน
ใช่ครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยเราผัดจนมันมีความร้อนอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ตัวนี้เราก็จะผัด ให้ตัว เครื่องแกงเนี่ยมันมีความหอมเนาะเห็นไหมครับเริ่มมีกลิ่น
ครับ
หอมขึ้นนะครับ
อืม หอมพริกไทย
หอมพริกไทยครับแล้วก็มีหอมแดง
นะครับ มีกลิ่นปลาย่าง
มีกลิ่นปลาย่าง
โชยมานิดหน่อย
เดี๋ยวเราเติมน้ำซุปลงไปครับตัวนี้จะเป็นน้ำซุปหรือว่าเป็นน้ำเปล่าสะอาดก็ได้น้ำสะอาดก็ได้เทไปเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับตัวนี้เราจะคนแล้วก็รอจนน้ำเดือดนะครับแล้วเราก็จะใส่ตัวหมูที่เรา
ครับ
ผัด ที่เราเจียวในขั้นตอนแรกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมรอเดือดแป๊บนึง ครับหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับเราจะทยอยช้อนฟองออกนะครับ
ครับ อืม
เห็นไหมครับช้อนฟอง
ครับ จริงๆแล้วถ้าเราไม่ช้อนก็กินได้ใช่ไหม
ทานได้ครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยอย่างเช่นถ้าเราตุ๋นหรือว่าต้มหมูเนี่ยมันจะมีพวก
ครับ
เลือดเศษเลือดหรือเศษอะไรเนี่ยออกมาเพราะฉะนั้นช้อนพวกนั้นออกมาจะทำให้น้ำซุปเราเนี่ยมันบางทีไม่มีกลิ่น
อ๋อ อืม ครับ
หรือว่ามีความใสมากขึ้น
โอ้โห
นะครับ
ถือว่าเป็นเทคนิคที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
ครับพอเราช้อนฟองเสร็จปุ๊บเราก็จะเติมหมูที่เราเจียวลงไปนะครับ
ครับ
แล้วก็เติมกุ้งครับ
เติมกุ้ง
แล้วเราจะ ค่อยๆเร่งไฟนิดนึงนะครับใช้ไฟกลางนะครับรอให้มันเดือด
ครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ
เห็นไหมครับก็จะมีเศษฟองขึ้นมาเนี่ยเราก็พยายาม
สามารถช้อนออกได้เรื่อย
ช้อนออกตลอดครับผม เห็นไหมครับ เราก็ ทยอยช้อนฟอง
ๆครับ
พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลกับน้ำปลาเลยครับ
ครับ
ใส่ไปเลยครับ แล้วก็น้ำปลาครับ แล้วก็ตามด้วยสับปะรดของเราครับ
ใส่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใส่ได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะปิดฝาเพื่อตุ๋นใช้เวลาตุ๋นเนี่ยประมาณ 30-35 นาที
จับเวลาได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับผมเพื่อให้ตัวรสชาติของสับปะรดเนี่ย
ครับ
มันออกมานะครับแล้วก็ตัวหมูของเราเนี่ยก็จะได้เข้าเครื่องด้วย
อืม
ครับหลังจากที่เราตุ๋นเวลาประมาณ30นาทีแล้วเนี่ยเรามาดูว่าแกงสามรสของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับพี่โทนี่ครับผม
ครับ ดีครับผมอ่ะเปิดฝาดูนะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเลยนะครับ
อ้าวโอ้โห
กลิ่นหอมของเครื่องแกงออกเลยเห็นไหมครับ
กลิ่นหอมมากครับคุณผู้ชม
เห็นครับพอเราตุ๋น30นาทีแล้วเนี่ยตัวเนื้อของเราเนื้อหมูของเรานะครับแล้วก็น้ำซุปของเราเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้น
ครับ ขอชิมน้ำซุปได้ไหมครับ
ได้เลยครับผม
น้ำซุปของเราก็จะงวดลงไปด้วยแล้วก็มันจะทำให้ความเข้มข้นของเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยอยู่ในเนื้อใช่ไหมครับ
เข้าใช่ครับ เป็นไงครับ
อร่อยมากครับคุณผู้ชมหน้าตาก็น่ากินนะครับแถมรสชาติเนี่ยเรียกได้ว่ามันเข้าเนื้อแล้วก็กลิ่นของปลาย่างมันโดดเด่นขึ้นมารวมไปถึงกลิ่นของพริกไทย
ใช่ครับผม พอเราชิมแล้วเนี่ยข้าวสวยต้องเข้าแล้วนะครับ
มีไหมครับมีไหมครับ
<laughs> เดี๋ยว
ก่อนอื่นเดี๋ยวตักใส่จานดีกว่านะครับตกแต่งจานให้เรียบร้อย
เราตัก เห็นไหมครับความเข้มข้นของตัวน้ำซุปของเรานะครับ
ครับ
ก็
คือน้ำลาย
เราจะ
หลายรอบแล้วนะครับเนี่ย
โรยหอมเจียวของเราไปด้วยนะครับ
ครับ เพิ่มหน้าตาให้รับประทานน่ารับประทานนะครับเจียวมีอะไรอีกครับ
ผักชี
ผักชี เติมความแดงด้วยพริกแดงนะครับพริกแดงซอย
เรียบร้อยแล้วครับผมแกงสามรส
เรียบร้อยแล้ว วันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับครูโหน่งที่มาบอกเล่าเคล็ดลับต่างๆนะครับก็ถือว่าคุณผู้ชมได้รับความรู้ไปเต็มๆเลยทีเดียวครับวันนี้ขอบคุณครูโหน่งครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับพี่โทนี่แกงสามรสครบรสไหมครับวันนี้
ครบรสเลยครับครบ3รสอย่างที่ครูเด่นคุยตั้งแต่ต้นรายการเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครูเด่นนะครับ
ยินดีมากครับ
ครับที่พาเรามารู้จักกับเมนูที่เรียกว่าหาทานยากด้วยแล้วก็มีมาอย่างยาวนานนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมนะครับรายการถิ่นวิถีสุนทรีสำรับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ
ครับ อย่างนานใช่ครับ
ETV ครับวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ใช่ครับต้องไปหารสชาติเพิ่ม
ถ้าอยากได้กุ้งตัวใหญ่ๆได้ไหม
ก็ขึ้นอยู่กับฐานะแล้วครับตอนนี้
ครับตอนนี้กินตัวเล็กๆไปก่อนนะ
กินตัวเล็กไปก่อนครับช่วงนี้ครับ
โอเคได้ครับ
ครับหลังจากที่เราตุ๋นเวลา30นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแกงส้ม
แกงส้ม
ครับผม